เฮ้ยทุกคนไปเชียงใหม่กัน
เชียงใหม่
อืม
ไปไงเที่ยวไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ก็แค่อยากไปไม่รู้แค่อยากไป
ไม่รู้เลยเลย ใครจะไป
ไม่ไปจริงเหรอ โอ้จบแล้ว
ใช้ I'm Guide แล้วรึยัง
เฮ้ยใครละเนี่ย เฮ้ยไลน์กลุ่มก็มีเหมือนไม่มี คราวที่แล้วนัดไปเชียงใหม่แต่ด้านไปเชียงคาน เซ็งว่ะ
ใช้ I'm Guide รึยัง
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิ เฮ้ยหลังจากจัดทริปมานานในที่สุดก็ได้ไปแล้วไปกินอะไรดีอะ
ไม่ได้หาร้านไปเหรอ
เฮ้ยไม่อะ
อ้าวจะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย
เอ้าก็แค่อยากมาเฉยๆโอ้ย
อดตายซะแล้วมั้ง
โอ้ ทำไงดีวะไปกินอะไรดี
ใช้ I'm Guide แล้วรึยัง
เฮ้ยบอกว่าไม่ใช้ โอ้ยอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวโว้ย
ใช้ I'm Guide แล้วรึยัง
หากคุณยังเจอปัญหานี้อยู่ เราขอแนะนำ I'm Guide เพื่อนรักนักผจญภัย เพื่อนร่วมเดินทางไปกับคุณ มีระบบจัดทริปทั้งแบบจัดเองและ AI อัจฉริยะ ที่พร้อมจัดทริปให้เหมาะกับคุณได้อย่างลงตัว หรือถ้าคุณอยากรู้ว่าช่วงนี้ใครไปเที่ยวไหนบ้าง เรามีcommunity สำหรับสำรวจและแบ่งปันแผนการเดินทางได้ด้วย Around Me ระบบที่จะทำให้คุณพบกับร้านลับที่ซ่อนอยู่ในระหว่างเดินทางรอบตัวคุณ เช่น ร้านข้าว ที่เที่ยว หรือที่พักก็ได้นะ อีกทั้ง I'm Guide ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยคุณสามารถแชร์ทริปของคุณให้กับเพื่อนๆร่วมทริปผ่านกลุ่มไลน์ได้อีกด้วย สะดวกใช่ไหมล่ะ สะดวกแบบนี้ใช้ได้ทั้งกับเพื่อน คนรัก และครอบครัว ให้ I'm Guide เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของคุณ แล้วคุณล่ะ
ใช้ I'm Guide แล้วรึยัง